วันนี้นะคะเราพาแม่ดามาซื้อชุดอสมนะคะ เพราะว่าแม่ดาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปรับเสด็จพระเทพเนาะแล้วก็ยังไม่มีชุดอสมที่เป็นกระโปรงนะคะ ก็เลยมาซื้อกระโปรงนะ แต่ว่าดูทั้งชุดไปก่อนถ้าเกิดว่าแบบยังไงก็อาจจะซื้อแต่กระโปรงนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแม่ดาเนี่ยจะเลือกทั้งชุดหรือว่าเลือกแค่กระโปรงไปดูกันค่ะ ชุดอสมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็กระโปรง แต่ว่าของแม่มีแบบกางเกงเหรอ
ไม่จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าชุดอสมอะผู้หญิงอะค่ะ ถ้าถ้าซื้อให้คุ้มค่าเงินสุดเลยอะคือกระโปรงแต่ความที่เป็นแม่อะบางท่านอะแกว่ากางเกงอะมันกว้าง
อันนี้คือเขาก็มีชุดหลายแบบขายนะคะ
เออมันมันจะจบที่แม่
พยาบาล
ไม่ไม่หมายถึงชุดสีนี้นะไอหมายถึงอะเพราะว่าตอนเนี้ยคนที่เป็นของใหม่อะ
เอ่ออะไรแบบนี้นะแล้วก็อะไรนะอันนี้ ชุด
เออไอจะแนะนำให้ซื้อสีนี้หมดเลยเพราะตอนนี้เขาปรับมาใช้สี่นี้ละ
อนามัย ตางๆนานานะคะ
ค่อยๆโยกกันมา
ชุดนักศึกษาก็มี
ไม่รวมหรอกค่ะเพราะดูหน้าอกแม่
นี่สรุปได้เป็นชุดนี้ สวยอุ้ยพอเลยในกล้องนึงสวยพอดีเลยไหม จริง
เหมือนกับว่าถ้าเรา
มันมันมันแหละตัวไม่ใหญ่อ่ะ
เนี่ยนี่
นี่โอเค
พอเราเน้น แล้วไม่ต้องใส่เปลือกใช่ อ๋อ แต่ว่านั้น หน้าหน้ามันได้อดเป็นเป็น ตอนนี้
นี่ ได้มาแล้ว
ไม่อยากซื้อมา
ชุดอสมแบบกระโปรงนะคะ แม่บอกว่าแม่มีแล้ว แต่ว่าเป็นกางเกงนะ ก็เลยต้องมาซื้อใหม่นะคะ ไป เย้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดเกษตรนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์นั่นเองนะ รถมาป้าป้ารถมา เดี๋ยวเราจะไปหา กันกัด เอาไว้ใส่รองเท้าคัชชูนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็รองเท้าก็คือโซนข้างหน้านี้นะคะ โซนข้างหน้านี้ก็จะเป็นโซนรองเท้านะคะ ข้างหน้าตรงนี้ ไปค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ ไป อันนี้ก็คือเป็นกันกัดนะคะ ใส่ไว้ตรง ส้นรองเท้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็แม่ก็จะต้องซื้อเน็ตติดผมด้วยนะคะ แมวสีอะไรดำน้ำตาล ข้าว
เอาเอาเล็กเลยเยอะ
น้ำเงินก็มีนะ
ตัวใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยมาก
เอาตัวเล็กก็ได้แม่ผมหน่อย
แล้วตัวเล็ก
อืม อืม
ตัวเล็ก
มดแม่ผมหน่อย
มันมีอยู่แต่ตัวเล็กแกบ้านแกบ้านก็มีตัวเล็กอยู่ตัว
จึงใส่ได้ไหมหรือว่าจะเอาตัวใหญ่ไป
ตัวใหญ่นี่ก็ใหญ่ไปได้
นี่เด็กไม่พลื้อ ก็ต้องเลือกนะว่าจะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันที่อีสานเคียงบึง เย้ ไปค่ะ ได้ นี่นะที่นี่เขาก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้
มีปลาด้วย
ซีดี
เป็นด้วย
เจเจเล่นด้วยได้ไหม
มันจะมีสนามเล็กๆอันใหญ่แล้วทำเป็นบานอ่ะ
อ๋อ
เรียนเล่นด้วย
เอ็มลองชวนไอ้ย่าไปด้วย
นู่นเลย
ผู้ใหญ่ไอ้ย่าไม่กล้าไป
เอย่าก็มี น้องเอย่าก็มีเพื่อนเล่นแล้วนะ <laughs> ไม่หักยืนเลย ลุกขึ้น ลุกเลย <laughs> หนูไม่เล่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูรอบๆนะคะ คุณยาย
ว่าน้องพาคุณยาย มาตามมาค่ะ
อ่า ตามมาค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นลานกว้างเลยนะคะทุกคน
สวยนะ
สวยมาก ว้า สวยค่ะคุณยาย ไปต่อค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบบึงน้ำนะคะ นี่ นี
อ๋อน้อง่ น้องขึ้น
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งได้หมดเลยนะคะ
ไม่น้องขึ้นไปเป็นเจ้าปานด้วยไหม
ได้ได้ได้
แมวมากแล้วนะ สนใจได้ไหมนี่
เดี๋ยวก็ตุ๋มลงไปนะแม่ ไม่เป็นไรแม่ว่ายน้ำเป็น นี่
ไม่อ่ะ
ยายคลานแล้วนะ
วิธีขึ้นจากกระเช้ากระชัง
นี่ ตรงนี้ก็เป็นบึงน้ำไปนะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะ ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงผักนะคะ เขาปลูกผักอยู่
ยาย มาทำนะอุ้ยผักนุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเลยย่ามานั่งเลย
นี่ก็คือที่นั่งเรานะคะ <laughs> หน้าหลานเขาเขาแกล้งกัน เอย่าแกล้งนะเจเหรอ
ไอ้ย่าไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เอา
โน้ติดเก้าอี้เลยนะ
เอย่าแกล้งเจเจทำไมเนี่ย
น้องต้อยแต่แต่เดี๋ยวบอกว่าลูกจากเก้าอี้ตึ้งปรีตกไปอะ เจเจยกตรงนี้ไปนู่น เอาไว้ เอาให้น้องนาง ว่าไม่กินเห็นไหมกินเยอะแสดงว่าได้ทอดนั้น
เย้ชวนชวนเย็บ
เอย่าจะชนตัวเองนะ
ขนมจีนด้วย
ไอ้ย่าไอ้ย่ากินก่อนไหม
เนี่ย มากินข้าวก่อนมาเร็ว นี่ไงข้าวมาแล้วลูก ไม่ ไม่หาไอ้ตักเลย
นี่ปลาก็อร่อยจังเลย
ดูไก่ทอดอร่อยจังเลยหมดแล้วหนึ่งอันอ่ะ
อืม จริงว่าลืมงานบวชไปเลยอะ
อ้าว มันบอกใครปะ
อีกแล้วเหรอ
อะไร
ได้แต่งตัวดาเธอ
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ไม่เธอแต่งชุดนี้ทำไมไม่ถ่ายทั้งตัวล่ะ ชุดสีดำเนี่ย
ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกั
บ๊ายบายจบทริป
น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ไปกินที่ไหนคอยติดตามต่อนะคะ
ขึ้นเร็ว